ครับวันนี้ ผมก็ได้มีเวลาละที่จะมาถ่ายตอนยิง ตั้งกล้องนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ดู นะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ อันนี้ผมถ่ายในพื้นที่ปิดนะครับ ไม่ เป็นที่ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ อันตรายกับผู้ใดนะครับ อันนี้หน้าตาของ ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกที่จะใช้นะครับ รอบนี้ผมจะใช้ลูกอากิร่านะครับซูเปอร์เอ็กต้าสีแดงนะครับ หัวแดง อันนี้นะครับ ครับ อันนี้เป้านะครับ เดี๋ยวระยะนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 เมตรนะครับ เราจะมายิงตั้งกล้องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งกล้องไว้ที่นี่นะครับ แล้วผมก็จะไปยิงจากที่ตรงนู้นนะครับ เพื่อนๆรอดูได้เลยนะครับ จะยิงด้วยกันทั้งหมด 3 นัดนะครับ เน้นเป้าตรงกลางก่อนนะครับ ครับ อันนี้ โต๊ะต้องใช้อันนี้รองนะครับ แล้ว มันไม่นิ่งครับ เวลายิงมันส่าย มันกระดุกกระดิก นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านไหนที่ชอบก็ กดไลค์ให้หน่อยก็ดีนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ไว้จะมาทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสดีๆก็จะเข้าป่าไป ทดสอบ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ขอบคุณครับ